สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านกันด้วยครับ
น้องซื้อมาสวัสดี
อยู่ต้องคิวแสนดีครับ วันนี้เราเปลี่ยนหนวดใหม่ครับ
เตรียมจะลงข้าวแล้วจะลงเกี่ยวข้าว
เปลี่ยนตุ๊ดดาวใหม่ เปลี่ยนใบแตกใหม่ด้วยครับ ใบแตกก็เปลี่ยนใหม่ด้วย
นู่ ลงไปตรงไหน ทางใหญ่
นู่นตรงใบมีด
ไหนไหนไม่เห็นเลยลูกพี่ยังไม่เห็น โอ้ นี่หักเป็นสองชิ้นเลย สอง บางขนาดไหนนะ กาวเอาเรียกเลย รูแวนตีตุ้ยมือ มันต้องมีอะไร
คนโตนก็ยังไม่ไต่ครับคนโตน
ต้อง มาอะไรนู่นน็อต
คนโตนตอดออกครับ คนโตนตอดออกยังไม่ไต่
รอบหน้ารอบนั่งเลยเนี่ย น่าจะอันตรายจังเป็นลูกพี่ คิว ไหนครับ ไอ้น็อตอยู่ไหน พี่โดม นี่คืออะไรอยู่ มาครับ
แกะดินออกแล้วครับ จะเตรียมเปลี่ยนใบแตกครับ
นี่อะไร ไม่ใช่หรอ น็อตอะไร ไปเรื่องอะไรเลย ตัวเมีย ผมรู้อ่ะ
มีปั๊มปั่นคอด้วยครับ ปั๊มปั่นปั่นคอ
น็อตอะไรไหนวะ
เป็นมอเตอร์ปั่นคอครับ มอเตอร์ปั่นคอ
ไม่ใช่ไงวะ
เป็นปั๊มปั่นคอครับ ปั๊ม ปั๊มใหญ่มากเลยครับปั๊ม
ได้ไหมลองดู
เป็นปั๊มปั่นคอครับ
แล้วตัวเมียไปทางไหนวะ ตุ๊กแปรดู หาดูดีๆวะ เออ พื้นไม่หรอ พื้นเออถึงไม่ถึงวะไม่รู้อ่ะ เอ๊ะมันจะตกอะไรนั่นแปลกอะ ยอมมันกันไหน ลงไปหาตัวเมียให้ไหมไปเอ้า ตัวเมีย มาเป็นชุดเลย ดูตอนนี้
หนวดก็ซื้อมาแล้วครับ หนวด ครับ หนวดซื้อมาแล้ว
สามอีก นี่แรงไม่ได้เลยแตก อืม อืม เออนะ ไหน นู่
คันนี้เตโบก็ไต่แล้วครับคันนี้
ตีโบ
เตโบก็ไต่แล้ว นี่เตโบครับไต่แล้วครับเตโบ
ตีโบตีโบโอ้
เตโบก็เต็กเรียบร้อยครับเตโบ ไต่น็อตเรียบร้อย
เนี่ย ตัวนี้มั้ง คือน็อตไอ้ตัวไหนเป็นตัวไหนวะนะ
ยังก็
ไม่ใช่ไอ้ไหนมันจะใช้ตัวไหนนี่
ตัวนี้ใส่รถลุงเลย
ไหน
แต่ตัวนี้ใส่รถลุง ส่วนนั่นนั่นนี่ก็ใส่นี่
ตัวจะถึงไหม
เอาก็นี่ไงนั่นมัน
เอ้ยประกับไหมอ่ะ
เอาประกาศมันขึ้นมา
เอา
ก็มีรถยาวให้รถตัวแรกรถยาวเสีย
เอาน็อตยาวมา
อันนี้เป็นเกลืออันเก่าครับเนี่ยเป็นเกลืออันเก่า
เอ๊ะเมื่อกี้ไว้แป๊บหนึ่งหายไปเลย
ที่เราที่เราไว้ตัดนี่ไง ก็เราจะตัดไงจะตัดจะตัดไม่ตัดไง ถูกว่าอะไรมากเลยถูกว่าสีขาวมากเลย อืมสีอะไร
หม้อน้ำกับหม้อออยครับ แจ๋วเลยครับ จะเปลี่ยนตรงล่างใหม่ครับคันนี้คันนี้จะเปลี่ยนตรงล่างใหม่ ตักพัฒนา จะเปลี่ยนตรงล่างใหม่ครับ รอรับชมได้ครับ
นี่เปล่า ใช่
ไปเชื่อมไปตรง
อ่าสายคอนโทรลอยู่นี่ครับ เพิ่งถอดออกครับ สายคอนโทรล
เอาไปใกล้หัวจรวดนั่นแหละถึงเราจะนั่นได้ลงได้
ใบแตกก็ตื้อมาแล้วครับใบแตก นี่ครับตื้อมาแล้ว
ทำไมเอาตัว ก็จอจอ
กุญแจเต็มเลยครับกุญแจ
โน่
น็อตก็ตื้อมาแล้วน็อต น็อตอะไรก็ตื้อมาแล้ว นี่ครับพร้อมไต่ครับ
ยืด เอาอยากแค่ลูกพี่ โอ้ย ดูดิ สองยังไงครับ
ต่อก็เอาออกครับต่อเอาออกแล้ว
สองก็ไม่เห็นเลย สิบสี่ สิบสี่สิบสองไม่เห็นวะ ไปทางไหนวะ สิบสองไปไหนวะไม่เห็นมีเลย
เป็นเกลียวดันครับเกลียวดัน
แค่ไปทำอะไรตรงไหน
ปั๊มไม่เดินตัวหนึ่ง
เกลียวดันรุ่นใหม่ครับเทอร์บันเกลียวดัน
ดับอะไรลงเดินลงอะไร แต่ ใส่แต่เครื่องดับ
ใบมีดก็ขึ้นเนียมแล้วครับใบมีด ใบมีดจะต้องเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า คอยรับชมครับ
อืม ไม่มี
ต้องใจเลยแล้วไม่เชื่อ
ตอนนู้นได้ตอดปั๊มออกหรือเปล่าไม่รู้ครับ ปั๊มปั่นกอ
นู่ อ๋อ โดมโยเบอร์สิบเท่าไหร่
สายเออใส่ใส่ โดมต้องบินนะไม่ใช่เลย
สิบนตราจออะไร
โป๊ะโป๊ะ
ไหนมันใครตรงไหนดูข้างล่างอ่ะ
เออดูเหล็กดูดินนี่แหละ เอาไม่ต้องสายมันใส่ต้องใส่นู่น
เอาอะไรสักอย่าง
ไม่ยากหรอกใส่เลย
สักอย่าง
อืม
ก็อะไรแจ้เบอร์สิบตัวหน้าจอ โดม
น้องก็ซื้อไปทางนู้นอยู่
เอามาใช้ก่อนทุกแป๊บนึง ลงไปบอกกี่ตะบ้าน โดมมันอยู่เพราะแต่อะไรเบอร์สิบ
เอาไม้คนที่ไหนกัน
ไม่
ไหน
เอาแต่สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อยู่ในนั้นนะบอกก่อนเออเต้ เออเบอร์สิบยกบอกมาเลยตะบ้านต้อง
เอาเนี่ยแก
ไม่ว่าเอามาด้วยนะ
โอ้ทำไปเลยให้ดูที่ทางเดี๋ยวพูดไปทางนั้น
มาพันก่อนแป๊บนึง
นี่กี่เมตรสี่เมตร
อ่ะประมาณนี้ครับ ขอรับชมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ